สวัสดีครับ วันนี้ผม Maxtime Channel นะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ เอ่อวันนี้มีปัญหานะครับให้ปวดหัว นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์หมดนะครับ สาเหตุก็คือเมื่อคืนนะครับ เปิดไฟในเก๋งทิ้งไว้ตลอดคืนนะครับ ตอนเช้า นะครับ มาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เนื่องจาก ไฟในแบตเตอรี่ไม่พอนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีตัวช่วยนะครับ เป็นตัวจัมป์นะครับ จัมป์สตาร์ทรถ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลายๆคนนะครับที่เดินทางบ่อยๆนะครับ คงจะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์หมดนะครับ บางทีแบตหมดนี่มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ มีทั้งแบตเสื่อมนะครับ เปิดไฟทิ้งไว้นะครับ
อืม นี่ก็
กรณีของผมเนี่ยเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดคืนนะครับ
จะแปลบเหรอ
ไฟแบตก็หมดได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ระหว่างรถยนต์อีกคันหนึ่งนะครับ ก็จัมแบตเตอรี่นะครับ แต่ตอนนี้ มันจะมีอุปกรณ์ที่ว่านะครับ ก็คือจัมสตาร์ทเป็นตัวช่วยในการ สตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับตัวจัมสตาร์ทนี่นะครับ ซื้อมาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ นานๆใช้ทีครับ นานๆนะครับ มันจะเกิดเนี่ยครับ สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับ เราสามารถใช้จัมสตาร์ทนี่นะครับ เป็นตัวช่วยในการสตาร์ทรถได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ มันก็จะมีขั้วนะครับ เสียบอยู่ นะครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ คีบไปเลย โอเค ผมคีบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ ว่ารถจะติดไหมนะครับ อันนี้จะเป็นจัมสตาร์ทสำหรับรถเก๋งนะครับ อ่ะเราลองดูนะครับ ครั้งเดียวติดนะครับ โอเคนะครับ รอดไป ครับสำหรับจัมสตาร์ทนี่นะครับ ก็ ควรจะมีติดรถไว้นะครับสำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ง่ายๆนะครับ เหมือนที่ผมสาธิตให้ทำนี่นะครับ สาธิตให้ดูนะครับ โอเค เยี่ยมมากนะครับ ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ ทั้งสองขั้ว ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็สตาร์ทรถ สักพักนะครับ เพื่อให้แบตทำการชาร์จ ไฟเข้านะครับ ไม่ได้มาขายของนะครับ ก็เป็นการแนะนำเคล็ดลับนะครับ สำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆนะครับ แล้วก็ควรจะมีอุปกรณ์ประเภทนี้นะครับ จัมสตาร์ทนะครับ มันก็จะมีสำหรับรถเก๋ง รถกระบะดีเซล แล้วก็บางตัวนะครับ อาจจะใช้ทั้งรถเก๋งนะครับ แล้วก็รถกระบะดีเซลก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะซื้อประเภทไหนมานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe นะครับ ก็แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ